สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทนะคะเซลแคทขายรถบรรทุก Isuzu King ยนต์ค่ะ วันนี้นะคะแคทก็อยู่ที่โชว์รูม Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ วันนี้ก็มา พาทุกท่านนะคะมารีวิวนะคะ รถ 6 ล้อขนาดกลาง FRR นะคะ 210 แรงม้านะคะ ต่อตัวถังเป็นแบบ กระบะดัมคอกเกษตรอลูมิเนียมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้นะคะแต่งอะไรไปบ้างนะคะ ค่ะเรามาดูนะคะว่าคันนี้นะคะแต่งอะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำรุ่นรถก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น FRR 210 แรงม้านะคะ ช่วงความยาวของตัวนี้นะคะ ก็ น่าจะเป็นตัว5เมตร6นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ ในคันนี้ก็ตกแต่งมาในโทนสีน้ำเงินขาวนะคะ ก็มีแต่งอะไรไปบ้างนั้นนะคะ ก็เริ่มจากข้างบนเลยข้างบนนะคะ ก็จะมีหมวกลู่ลมนะคะ พร้อมไฟหัวเก๋งนะคะ สีดวงเนาะแล้วก็ ต่อมาจะเป็นกระจกนะคะ กระจกก็จะเป็นกระจกชุบโครเมียมนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ปัดน้ำฝนสแตนเลสนะคะ เป็นทรง รูปดาบ เนาะ แล้วก็ด้านซ้าย ด้านขวา ก็จะเป็น กระจกชุบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะด้านหน้านะคะของคันนี้นะคะ คันนี้ไม่ได้ กระจังหน้าไม่ได้ชุบโครเมียมมานะคะ ยังใช้กระจังหน้า ตัวเดิมนะคะ เพราะว่าตัวนี้สวยอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้เป็นหน้าใหม่เลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้แต่งเพิ่มเนาะเป็นเดิมๆมาจาก โรงงานเลยค่ะ ก็เป็นกระจังหน้าสี matte silver นะคะ สีเงินด้านนั่นเองนะคะ ไม่แต่งเพิ่มนะคะ ก็ดูเรียบหรูดูดีเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น ยึดย้ำกันชนนะคะ ก็มาในลวดลายนะคะ สีน้ำเงินตัดดำนะคะ เป็นลายกราฟิกนะคะ แล้วก็ มีเลสนะคะ ปักหมุดด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็น กันชนด้านล่างก็จะเสริมด้วยเหล็กแป๊บนะคะมา1เส้นนะคะเพิ่มความแข็งแรงนะคะแล้วก็ความสวยงาม มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ กรอบป้ายทะเบียนก็จะเป็นสแตนเลสค่ะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้แต่งมากนะคะแต่ง กำลังแบบน่ารักน่ารักนะคะแต่งแบบเรียบๆแต่ก็ดูดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ เบ้ามือจับนะคะก็จะเป็น ชุบโครเมียมนะคะ ซุ้มล้อด้านข้างนี้นะคะก็จะ ชุบโครเมียมมาเหมือนเช่นกันนะคะแล้วก็ ใส่น็อตล้อนะคะเป็นสีทองค่ะ ตัดกับสีน้ำเงินนะคะก็จะดูสวยงามเลยทีเดียวด้านข้างนะคะก็จะ ตรงเสา ด้านข้างก็จะแลบลายนะคะเป็น สีน้ำเงิน ดำนะคะเป็นลายกราฟิกนะคะมาพร้อมกับสแตนเลสนะคะที่ ทำลายเป็น รูปดอกบัวเนาะน่าจะเป็นรูปดอกบัวแหละ แผงข้างนะคะก็เป็นอลูมิเนียมนะคะ แผงข้างเป็นอลูมิเนียมนะคะเป็นสี ขาวนะคะสีขาวๆเงินๆค่ะแล้วก็มาพร้อมด้วยโล่นะคะโล่สแตนเลสนะคะเป็นรูป สัญลักษณ์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะแล้วก็เขียนว่าบุรีรัมย์ทรัคส์นะคะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะคะของทางอู่เลย น่าจะมีลิขสิทธิ์ของทางอู่เลยนะคะในโล่ของตัวนี้นะคะก็มี ม้า ราชรถนะคะ นี่ค่ะก็เป็น ด้านนอกนะคะของ ตัวนี้ นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากได้รถบรรทุกนะคะแต่งแบบนี้นะคะเป็นคอก เกษตรอลูมิเนียมแบบนี้นะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเซลล์แคทได้นะคะที่เบอร์ 0947966961 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลากันไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ